สวัสดีครับพบช่อง Buabucha Hahay นะครับเราไปดูเหตุการณ์กันต่อเลยครับหลังจากเพื่อนทิ้งเรานะเราอยู่ที่ Tomb Tower เรียบร้อยแล้ว บุกเดี่ยวเลยนะครับจอร์
Jot made his way up the steep steps.
จค่อยๆขึ้นนะครับ step by step เลยนะครับตามกระไดนะฮะตามบันไดขึ้นไปเลย ในสุดก็มาเจอ จอมวายร้ายนี่ ฮัมกลุ่มนะครับ ว้า เจ้า Plucky Squire เรากำลังรอนายอยู่เลยดีใจจริงๆที่ได้เจอนาย ที่นี่ นายคงไม่สงสัยเลยสิว่า ฮัมกลุ่มมาทำอะไรที่นี่ ฉันได้พบอะไรที่เจ๋งๆใน tower อันเก่าแก่อันนี้ บางอย่างที่น่าดึงดูดและจริง ที่ฉันค้นพบมาแล้วหนังสือ มันเป็นหนังสือพิเศษนะครับ หนังสือที่มีชื่อว่า Plucky Squire ยังไงเล่า อ้าวหนังสือชื่อของเราเหรอ มา เป็นเรื่องราวที่มีชีวิตของพวกเรา เห็นไหมมันแสดงให้เห็นให้เราเห็นดินแดนของโมโจ ยากที่จะเชื่อนะครับแต่เป็นเรื่องจริง อันนี้ที่ฉันเห็นนี้คือก๊อปปี้นะครับของหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือภายในหนังสือ ฉันจะอ่านหนังสือเล่มนี้มันน่าสนใจมาก คุณ และเจ้าวิชโก การผจญภัยตลอดทั้งดินแดนเหล่านี้ การรวมตัวกัน กับ Mountain Troll นะครับชื่อ Trash นะครับ ทำให้มาเจอฉันที่นี่ จริงๆแล้วฉันอ่านมาล่วงหน้าแล้ว ทุกๆ chapter นะครับเราเห็นว่าเหตุการณ์ที่อะไรที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วย เราต่อสู้กันที่หลังคานี้ แล้วรู้ไหมล่ะเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น อ่านมาแล้วเหรอ
And so, the Plucky Squire once again defeated the wretched wizard Humgrump.
และแล้ว The Plucky Squire อีกครั้งก็จะเอาชนะ เจ้าวิสาทแฮมกลุ่มตัวร้ายได้ นายชนะไง อย่างที่นายเคยเป็นตลอดเวลาเข้าใจใช่ไหม หนังสือเล่มนี้ก็เป็นซีรีส์หนึ่ง และในทุกๆซีรีส์นายก็วินนายก็ชนะ ทุกๆครั้งเลย <laughs> ชนะตลอด เพราะนายคือ Plucky Squire ไงล่ะเป็นฮีโร่ของเรื่องไง เป็นเด็กผู้ชายที่ทำอะไรก็ถูกไปหมดไม่มีผิด ทุกชนะที่ชนะ แม้กระทั่งชื่อ title เรื่อง ก็ยังเป็นชื่อของนายเลย นายเปรียบเสมือนเจ้ายุงที่คอยมากัดกิน เอาละครับโมโหเลยครับ ในที่สุด มันอาจจะไปอย่างนั้นก็ได้ อย่างน้อย แม้ฮัมกลุ่มนะครับอาจจะสามารถเอาชนะ ในครั้งนี้ก็ได้ถ้า Plucky Squire นะครับ ไม่ได้พักอยู่ในหนังสือคืออะไรอ่ะ ถ้าเขากลายเป็นถูกลบไปทิ้งไปล่ะ จะลบเราเหรอเฮ้ย ลบเราจากหนังสือโอ้โหพักเราจากหนังสือ กำละ บ๊ายบายปิดหนังสือเลยเฮ้ย พ่อมดผลักเราจากหนังสือ แย่แล้ว นี่ตัวเรา โดนผลักออกมาจากหนังสือเหรอเนี่ย ทำไงดีล่ะ น้ำถัดสี เราโดนผลักออกมาจากหนังสือนะครับ อย่างนี้ตัวร้ายก็เอาชนะได้สิเพราะตัวเอก The Plucky Squire ไม่อยู่ ไปที่ปลายดาบ ทางนี้ เขามาทางนี้นะครับแมลง เราเห็นแมลง แย่แล้วครับตอนนี้ จานสีครับ โอ้แมลง โอ้ ฮัลโหล มีใครอยู่ที่นั่นไหมครับ ลงมาก่อนลงมาก่อนนะครับ โอ้กระเป๋าน่ารักอ่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณจะใจดีช่วยเปิด lunch box ให้ฉันหน่อย แล้วคุณอยู่ไหนล่ะเสียงนั้นมาจากไหนอ่ะ อุ้ยแมลง ตรงนี้เหรอ จะเปิดแล้วนะครับโอ้โห คืออะไรอ่ะ อ๋อเจ้าหนอน จำฉันได้ไหมจอร์จเราเจอกันในหนังสือไง แต่ฉันจริงๆแล้วฉันไม่ได้มาจากในหนังสือนะคุณเข้าใจใช่ไหม ฉันคือหนอนหนังสือเดินทางไปรอบๆจากหนังสือไปอีกหนังสือเล่มหนึ่ง แต่คุณจอร์จ คุณเป็นตัวละครจากหนังสือเล่มหนึ่ง และไม่ควรที่ออกมาอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ย แต่เจ้าฮัมกลุ่มนั้นใช้เวทมนต์นะครับผลักไสคุณออกมาจากหน้าหนังสือเล่มนั้น ไปยังโต๊ะไงล่ะ ตอนนี้เราต้องหาวิธีที่ทำให้เธอเนี่ยกลับไปยังหนังสือของเธอได้จอร์จ ต้องหาวิธีนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด นายก็น่าจะเห็นไอเทมต่างๆนะครับที่อยู่บนโต๊ะใช่ไหม ไอเทมบางอย่างอาจจะทำให้เธอเนี่ยสามารถกลับไปได้นะจอร์จ ลองดูนะครับเดินทางไปยังมุม ทางซ้ายและพยายามที่จะหามันละกัน ทางด้านซ้ายมือเหรอขอบคุณนะหนอนหนังสือ นี่อะไรอ่ะ เอ๋นี่ไง ฮัลโหลเจอฉันแล้วใช่ไหม เห็น magic สีเขียวนั่นหรือเปล่า นั่นคือ Meta Magic Portal นะประตูนะครับ ที่เดินทางไปยังสองโลกได้ แต่จอร์จตอนนี้นายได้ทำคนแรกที่ทำสำเร็จนะสามารถเดินทางทั้งสองโลกได้เลยนะครับกระโดดนะครับไปที่ portal ยังไม่อยากโดดแต่อยากเล่น เดี๋ยวลองเล่นก่อนนะครับ นี่เหยียบบนแมลงได้ด้วย เราเป็นตัวละครตัวแรกของโลกนะครับที่สามารถออกมาจากทั้งหนึ่งออกจากหนังสือได้ด้วย เข้าไปก็ได้ แต่ถ้าเราเอาของเข้าไปด้วยเราจะเป็นยังไง ยาฮูเข้าเลยอ้าวเฮ้ย อ้าว เข้าไปแล้วครับ เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางนะครับ แซมเหรอนั่นอ่ะไป ชื่อบันฟอร์ดนะครับ เขาบอกหมดพลังงานฉันหิวเกินจะ move แล้วล่ะหิวเกินไป ให้ฉันกิน snack หน่อยอ้าว เราเห็นเมื่อกี้เรามี snack นี่นะ โอเคได้ ง่ายมาก ออกมาแล้วครับ เอาชิ้นนี้แหละใหญ่ดี เข้าไปเลย อ่าน เอาเลยบันฟอร์ดกินแครอท เฮ้ย เป็นไงอร่อย แครอท boost พลังงานของฉัน restore หมดแล้ว sorry นะที่ขวางทางเธอโอเคเดี๋ยวฉันหนีไปให้ เออ อย่างนี้สิโอ้ นี่เราวิ่งอยู่ในกระดาษเหรอเนี่ยเอ้ยอย่า ออกมา ไม่ได้นะครับเราต้องหาอะไรมา ยืนตรงนี้ ไม่มีของด้วย คิดสิคิดสิต้องทำยังไง เอาตรงนี้นะครับ ต้องหาทางขึ้นไป นี่แหละได้ละ ผลักลงไปครับ โอเค เฮ้ยเจาะโอ้ย ขึ้นมาแล้ว เข้าไปหนังสือนี่ ออกจากหนังสือนี่ หนังสือ ดีมาก ฉันเชื่อว่าเธอจะช่วยเรา ตรงไปเรื่อยๆนะครับกลับไปได้นะครับ เขาบอกอย่าแค่เราโดนกินนะข้างหน้ามีอะไรอ่ะ เมื่อกี้ดูไม่ทันนะฮะ จะถูกกินแล้วกัน ต้องระมัดระวังตัวหน่อยแล้วอย่างนี้นะครับ แมลง โอ้ กด R2 นะครับตัว move โอ้โหเห็นปุ๊บจัดการเราเลยเหรอเนี่ย เอ้า รอดแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ รอดแล้วครับ ลูกเต๋า อ๋อกดไอ้ขณะที่ running นะครับก็จะโยนขึ้นไปเฮ้ยจ่าโอ้โห อย่าบอกว่าให้ต้องดันให้ล้ม จริงด้วย โอเค ทางขึ้นแล้วนะครับ เราคงต้องเอาลูกเต่านี้ไปด้วย เอาต้องโยนลูกวางลูกเต่านะฮะ เปิดละ ไป เปิดมา แมลงอยู่ตรงนู้นเนาะ เราไม่มีดาบ โอ้ โอ้โห ตายเลยนะฮะ เข้าไปแล้ว นี่รอด โอ้ยเกือบตายนะครับ เสี่ยงมากเมื่อกี้ เส้นยาแดงผ่าแตก จัด ทำได้สำเร็จ เขาบอก ฉันเห็นแล้วแหละว่าไม่มีสิ่งไหนสามารถที่จะหลบซ่อนจาก Plucky Squire ได้ อะไร วาดเหรอ มีสเก็ตภาพอยู่นะ ต้องไขปริศนาต่อนะครับ เอาละครับ Press on อะไรอ่ะ นี่ตุ๊กตาตัวเรา โอเค ลูกเต๋าอยู่ตรงนู้นนะครับ เราจะไปเอาลูกเต๋า เพื่อดันตรงนี้ โอ้เห็นเราด้วย ทางขึ้นอยู่ไหนอะ อยู่ตรงนู้นเหรอ เรียบร้อยครับ รอดแล้ว ปุ๊บ มัน ไม่มีอาวุธเลยนะครับตอนนี้ สุดก็ได้ลูกเต๋าแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอา ลูกเต๋ามา ตรงนี้ แล้วก็ยังไงอะ ดันตรงนี้ให้ล้ม ได้ยังไงเรา อะไรอ่ะ ถุงมือ จดได้ นี่เลยนะครับ โอ้โห อ๋อ กด L2 หรือ R2 เพื่อเปิดหนังสือได้ เจ๋งมาก อันนี้เราได้มีพลังในการเปิดหนังสือแล้วนะครับ แต่ระวังพวกฮัมกรัมให้ดีนะ ตอนนี้เขาต้องการที่จะ take over หนังสือของเธอนะครับ ต้องหยุดเขาให้ได้ โอเค ต้องหยุดเขาให้ได้นะครับตอนนี้ อ๋อ อันนี้คือคนวาดนะครับ แซมนะครับ กำลังวาดหนังสือเรื่องราวของเรานะฮะให้กับเด็กๆทั่วโลกได้ดูนะฮะ ถ้าแฮมกลุ่มนะครับ control หนังสือของเธอนะครับ เรื่องราวทุกอย่างก็จะเลวร้ายไปเลย เขาบอกหนังสือที่มีเรื่องราวที่แย่ก็จะถูกเก็บไว้ใน shelf นะครับ จะไม่ออกมาสู่สายตาเด็กเลยนะเนี่ย จะไม่มีใครอ่านอีกเลยนะครับ โอ้โห รีบกลับไปนะครับ เพื่อไปหยุด แฮมกลุ่มให้ได้นะครับ ไปหนังสืออยู่นั้นแล้ว ได้เลย ฉันเอาลูกเต๋ามาด้วยจะไปอัดเจ้าแฮมกลุ่ม มาแล้ว อ้าว ลูกเต๋าหาย ลุยพลังของข้า สองข้าง เปิดหนังสือ เข้าไปเลย เข้ามาได้แล้วนะครับ โอ้โห ดีใจมาก จอร์จ ดีใจที่นายกลับมายังโมโจนะ ตอนนี้เรามีเรื่องราวที่ต้องมา discuss กันแล้ว ปรึกษากันแล้วล่ะ
Chapter 3.
บทที่3นะครับ
Moonbeard.
มูนเบียดนะครับ วิสาจผู้มีเงาดั่งพระจันทร์ เฮ้ยแรด เฮ้ยจอร์จ ดีใจด้วยที่นายกลับมา ครบทุกส่วนนะ ตอนนี้ฉันมี คำถามใหญ่ๆจะถามนาย ตอบคำถามแรกของฉันก่อนแล้วกัน เป็นไงซันแก๊สของฉันสวยไหม โอ้โห คำถามที่2โลกของนายอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ใน storybook เนี้ย เป็นกล้วยอะไรเนี่ย เขาอ๋อเหมือนเรารู้แล้วครับ แผนการของเขาแล้วนะครับ นี่เรามีปัญหาใหญ่หลวงแล้วนะเนี่ย ตามฉันมา สอนวิชาเราแน่เลยนะฮะ มา อันดับแรกนะครับ การเข้าและออกหนังสือ ให้เห็นที่ Green Sparkle Stuff อ๋อ โอเค รู้แล้ว โอเค จริงไม่ต้องสอนแล้วนะครับ เพราะเราทำได้แล้วนะ นี่ไง Testing Testing เป็นไงบ้าง ฉันกำลังคุยกับนายอยู่ด้วยผ่านทาง Bluetooth Headset โอ้โห รู้ไหม ได้ยินไหมเนี่ย โอเค เอาละ Turn page นะครับ ให้เปิดหรือปิดหนังสือ อ่ะ ยังไงเนี่ย เห็นยัง แสงสว่างตรงนั้น โอเค ได้ เข้าไปเลย นี่ ได้ของดีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ ได้เพื่อนอีกคนหนึ่ง เขาให้เราออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวเปิดไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ โอ้ย ความสามารถเราออกจากหนังสือแล้วเปิดหน้าไหนก็ได้เลยเนี่ย เยี่ยมเลย แหม ป๊อปไทม์ เอาน้ำให้กินได้ด้วย นี่ Thanks เอาเลยครับ มินิบาร์นะฮะ เคยได้เจอกันแล้วมินิบาร์เนี่ยเป็น ซิมูเลสคัมของฉันเองนะครับฉันสร้างเขาเพื่อช่วยนะครับรอบบ้าน มีประโยชน์นะ และช่วยไขปริศนาได้ด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ puzzle ตรงนั้นก็ลองถามเขาดู เขาเป็นแหล่งความรู้เลยล่ะ จอร์จ เขาบอกว่าดินแดนของเราไม่เคยมีประสบปัญหาอะไร ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับฮัมกลัม เมตาเมจิกมาก่อนเลย เหมือนให้เราช่วยนะครับจัดการนะครับ โอเค พวกเราเชื่อมั่นในตัวนายว่านายต้องทำได้ ไป นี่เพื่อนๆเธอกำลังรอเธออยู่ ไป เราสูญเสียจอสไปแล้วไม่น่าเชื่อเลย เราอยากให้เธอเขากลับมา อยากให้เขากลับมาใช่ไหม แต่เราไม่ใช่ warrior เราจะทำยังไงล่ะ เราจะปกป้องโมโจดินแดนนี้ได้ยังไงไม่ต้องห่วงฉันมาแล้วนี่ จอร์จ ให้เพื่อน นายอดสบายดีใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ นายเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย แน่นอน ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเขาแทช ดูหน้าของเขาสิหน้าเขายังมีสีปกติอยู่เลย ฉันดีใจที่เจอนายอีกทีนะจอร์จนายไปไหนมา ฮัลโหลแก๊งนี่หมุนบาทนั่นคุณเหรอ จริงๆแล้วอ่ะฉันพูดกับเธอผ่านทางอุปกรณ์ที่ชื่อว่ารูนทูธน่ะ อันนี้เป็นเวทมนต์แบบพิเศษนะ ในการสื่อสารกัน เรียกว่าการประชุม conference โอ้โห มันเจ๋งมากฟังนะ ตอนนี้นะครับ เรื่องราวของไอแฮมกรุมเนี่ยเป็นเรื่องที่วอลลี่เป็นที่กังวลมากนะครับเราได้ปรึกษากับควีนโชมาแล้วราชินีโชมาที่เมืองอาริ อาร์เทียนะฮะ เราต้องเดินทางไปที่นั้นก่อน ซึ่งตรงนั้นนะครับก็จะมีนะครับการประชุมกันของเหล่าพ่อมดนะที่ร่วมประชุมด้วยฉันจะจอยไปภายหลังนะไปกันก่อนเลยวอลเลทช ไปแล้ว เรียกประชุมแล้วนะฮะไปเมืองนั้นนะครับ อย่าไปเอาดาบด้วย นี่ สำเร็จแล้วนะครับ และแล้วทั้ง3
And so our heroes set off to Artia City
คน ก็ออก เดินทางจะไปอาร์ เทียซิตี้นะครับ
to visit the good Queen Chroma.
เพื่อไป visit นะครับไปหาควีนโชมา
Chapter 4.
บทที่ 4 นะครับ
A Treacherous Trail.
A Treacherous Trail ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ใน Chapter 4 ขอบคุณและสวัสดีครับ